โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่ยังฟิตอยู่เหมือนเดิมนะคะสวัสดีพี่เติ้ลมนัสบุญจำนงด้วยค่ะ
ครับ ครับผม ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
และแน่นอนคุณผู้ชมคะเจอหน้ายุ้ยแบบนี้กับรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวค่ะ
ครับ
รายการที่จะสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ผ่านฮีโร่โอลิมปิกของไทยเราค่ะ
อ่า
ไม่ใช่แค่เฉพาะเหล่านักกีฬาที่ต้องไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกมคราวนี้ แต่เรากำลังหมายถึงคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ อยู่กับพี่เติ้ลมนัสบุญจำนงพี่เติ้ลเนี่ยแน่นอนว่านี่คือนักกีฬาไทยคนเดียวที่ไปคว้าเหรียญได้จากโอลิมปิกถึงสองเหรียญด้วยกัน
ครับ ครับผมใช่
เหรียญทองในปี สองพันสี่เหรียญเงินในปี
ใช่
สองพันแปด ที่ปักกิ่ง
ใช่ใช่ครับ
สุดยอดมาก พี่เติ้ลวันนี้ยุ้ยรู้ข่าวว่าพี่เติ้ลไปไปอยู่จีน
บินไปไปมาครับเพราะเราไปสอนมวยอยู่ที่นั่นครับ
ไปเป็นโค้ชสอนมวยอยู่ที่จีนอ่าเพราะฉะนั้นอยู่จีนมาขนาดนี้ขอสักหนึ่งประโยคค่ะพี่ภาษาจีนมาค่ะ
ใช่ ใช่ครับ อ่ะ โอ้โห อะไรอ่ะไว้นี่เหรออ่าดี
อ่าวอไอ้นี่ฉันรักเธอ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวพี่เติ้ลซ้อมอีกหน่อยละกันแล้วเดี๋ยวยังไงยุ้ยขออนุญาตมาพูดคุยอัปเดตชีวิตพี่เติ้ลกันที่นี่เลย
ได้ครับผม โอเคครับได้ครับครับครับ
ได้ค่ะเอาไป โหคุณผู้ชมเป็นไงได้ยินเสียงตุบตับตุบตับแบบนี้นะคะลีลาชั้นเชิงของพี่เติ้ลมนัสบุญจำนงเนี่ยเหมือนเมื่อ สิบหก ปีก่อนไม่มีผิดเลยค่ะคุณผู้ชมย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ พี่เติ้ลเป็นหนึ่งในสามนักกีฬาไทยที่คว้าเหรียญทองมาได้นะคะนอกจากพี่เติ้ลแล้วก็มีทางพี่ออนอุดมพรพลศักดิ์แล้วก็ทางพี่ไก่ปวีนาทองสุขจากนักกีฬายกน้ำหนักนั่นเองค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งเรื่องที่ยิ่งกว่านั้นนะคะพี่เติ้ลมนัสบุญจำนงเองเป็นหนึ่งในสามของนักกีฬามวยคนไทยที่คว้าเหรียญทองมาแล้วครบทัวร์นาเมนต์ค่ะเพราะว่าเอเชียนเกมเนี่ยพี่เติ้ลก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญทองซีเกมได้มาอีกสองเหรียญทองนะคะหนึ่งในสามนั้นก็คือมีทั้งพี่บาสสมรักคำสิงห์แล้วก็พี่สมจิตจงจอหอนั่นเองนะคะเป็นเพียงแค่หนึ่งในสามของนักกีฬาชกมวยของคนไทยที่คว้าเหรียญทองมาแล้วครบทุกทัวร์นาเมนต์เป็นไงคะฟังดูแล้วน่าสนใจนะแล้วก็น่าชื่นชมจริงๆเพราะว่าลีลาชั้นเชิงยังคงเฉียบขาดเหมือนเดิมเลย เห็นลีลาชั้นเชิงของพี่เติ้ลไปแล้วไม่แปลกใจจริงๆค่ะว่าพี่บาสสมรักคำสิงห์เขาออกปากเลยนะว่าพี่เนี่ยโหคือเป็นสุดยอดนักมวยคนหนึ่งที่เขาเคยเจอมาเลย
ครับ อย่างว่าผมได้อยู่กับแกนะแล้วเราก็พัฒนาการฝึกซ้อมอะไรไปเรื่อยๆอย่างนี้ครับผมก็อยู่กับแกมาตั้งแต่เด็กอ่ะพูดง่ายๆเป็นน้องสุดในทีมเลย
คือผู้ชมหลายท่านน่ะอาจจะคุ้นเคยว่าพี่เติ้ลเนี่ยนะเก่งในเรื่องของมวยสากลสมัครเล่นแต่จริงๆหารู้ไหมน้อยคนนักคุณผู้ชมที่จะได้รู้ว่าพี่เติ้ลจุดเริ่มต้นมาจากมวยไทย
ครับใช่ ใช่ครับต่อยมวยไทยมาก่อนอยู่ต่างจังหวัดบ้านเกิดตัวเองจังหวัดราชบุรีครับต่อยมาตั้งแต่เก้าขวบจนเราได้เข้ามาเรียนมัธยมโรงเรียนเบญจมราชูทิศราชบุรี
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราเป็นนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นให้โรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
ติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อไหร่คะพี่
ติดตอนอายุสิบห้าครับเป็นเยาวชนทีมชาติตอนนั้นคือผมได้ไปแข่งกีฬาเยาวชนแห่งชาติแล้วผมได้นักชกยอดเยี่ยมแล้วได้เหรียญทองแล้วจังหวะวันนั้นฟอนตาเนียนไปดู
อ่า
ครับแล้วขอบอกขอชอบผมแล้วขอให้คนมาคุยคุยที่โรงเรียนแล้วพ่อแม่บอกว่าอยากให้ผมเข้าไปเก็บตัวที่เยาวชนครับผมก็เข้ามาเก็บตัวเรื่อยๆตอนอายุสิบห้าก็เข้ามาตั้งแต่พี่สมรักพี่วิชัยอะไรยังอยู่ตั้งแต่ยังไม่ได้เหรียญโอลิมปิกอะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
เข้ามาอยู่พี่ๆครับ
อะทัวร์นาเมนต์ระดับชาติอันแรกเลย
ครั้งแรกที่ได้ออกต่างประเทศเลยคือไปประเทศมาเลเซียครับครั้งนั้นได้ไปก็ได้เหรียญเงินกลับมา
ความรู้สึกแรกที่ได้เหรียญในการแข่งขันระดับนานาชาติรู้สึกไงบ้างพี่
โอ้จำได้เพิ่งอายุสิบหกเองที่ได้ออกครับเราได้เหรียญเงินกลับมาหกดีใจมากเพราะเราได้ ออกต่างประเทศด้วยเราไปแข่งเราไม่ได้ไปแข่งกับเยาวชนเราไปแข่งรุ่นประชาชนเลย
แล้วหลังจากนั้นไปโอลิมปิกได้ยังไงอะ
ก็เก็บตัวมาเรื่อยๆครับเราได้ไปแข่งทัวร์นาเมนต์เรามีประสบการณ์รุ่นพี่ก็เริ่มโรยลาเลิกกันไปแล้วมันก็ต้องมีรุ่นน้องขึ้นมาทดแทนครับ
เวลาเห็นรุ่นพี่แล้วแล้วเขาได้ไปโอลิมปิกณวันนั้นพี่รู้สึกยังไงบ้างเพราะเราเป็นรุ่นน้องน้องเล็กสุดในค่ายในในแคมป์เลย
ตอนเห็นพี่สมรัก ได้ไปโอลิมปิกแล้วประสบความสำเร็จกลับมาผมก็ได้ไปรับพี่เขาที่สนามบินนักกีฬาทุกคนนะครับ ใจมันอยากได้ไปเป็นตัวแทนกีฬามหกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
อืม
ตอนนั้นผมคิดโอ้เรามาอยู่ตรงจุดนี้เราเราต้องไปให้ได้
วันที่รู้ว่าได้ไปโอลิมปิกและอย่างที่เราอยากไป ตอนนั้นปีสองพันสี่
สองพันสี่ครับ
ที่เอเธนส์
ครับ
รู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจ ได้หรือไม่ได้เรายังไม่รู้เพราะเราไปโดยนักกีฬาเราเป็นนักกีฬาที่ใหม่ ยังไม่มีประสบการณ์ในมหกรรมกีฬาที่อะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้ครับ
ใครไปพร้อมกันกับพี่เติ้ลมาตอนนั้น
ผม พี่สุบานพี่สมจิตพี่สมรักผมวรพจน์สุริยาความหวังของคนไทยอยู่ที่พี่สุบานพี่สมจิตพี่สมรักแต่สามคนนี้ไปก่อนเลยครับ
อ่า
ล่วงรอบแรกกันหมดเลย เหลือแต่ผมสามคนไว้โอ้โหพวกผมก็นอนนอนคุยกันนะผมกับวรพจน์เพราะผมกับวรพจน์นอนห้องเดียวกันความหวังเราล่วงหมดแล้วแล้วสมาคมมวยก็เป็นความหวังของคนไทยทั้งประเทศมา
ใช่
ตลอดครับ
ใช่พี่กดดันไหมอ่ะเพราะตอนแรกไม่มีใครสนใจเราเลยอ่ะ
เริ่มกดดันแล้วครับเริ่มยังคุยโอ้โหทำไงถ้าเราไม่ได้นี่สมาคมแย่เลยแล้วคนไทยก็ตั้งความหวังไว้กับมวยอย่างเดียวตอนนั้นครับคือมวยมันเป็นกีฬานะคือเป็นสมาคมกีฬาที่ว่าได้เหรียญโอลิมปิกมาตลอดครับ
งั้นเล่าให้ฟังหน่อยว่าการเจอคู่แข่งในแต่ละรอบของพี่ในครั้งนั้นเป็นยังไงบ้าง
รอบแรกเจอเจ้าภาพคือเราได้ซ้อมกันแล้วแหละคือนักมวยจะแต่ละประเทศมันจะมาก่อนแข่งขันโอลิมปิกมาล่วงหน้าประมาณสองอาทิตย์หรือสามอาทิตย์
ค่ะ
ครับแล้วมาซ้อมรวมกันได้ลงนวมกันเราก็ดูทางออก
พี่ไม่กลัวเหรอเขาเป็นเจ้าภาพ
ถามว่ากลัวไหมเรากลัวเพราะตอนนั้นเราก็เป็นนักมวยใหม่ด้วยแต่เรามีโค้ชฟอร์ตเนียนก็พูดตลอดเราต่อยยังไงก็ได้ต่อยชนะให้ขาดไม่ให้เขาโดนตัวยังไงเขาก็โกงเราไม่ได้เราก็รอบแรกก็ชนะไปก็มีกำลังใจแล้วเฮ้ยเราผ่านเจ้าภาพมาได้รอบสองมาเจอฟิลิปปินส์แต่ฟิลิปปินส์ตัวนี้ผมไม่กลัวอยู่แล้วเพราะเขาเคยโกงผมตอนที่คัด
อ่า
qualify ก่อนจะมาโอลิมปิกเพราะไปต่อยบ้านเขาเขาแพ้ผมเยอะแต่เขาโกงครับแล้วมาสนามกลางนี้ก็ต่อยก็ขาดไม่โดนตัว
อ่ะ
<laughs> แต่รอบสามนี่หนักหน่อยมาเจอฝรั่งเศสผมมองฝรั่งเศสยากสุดครับเวลาแข่งเสร็จผมก็จะนั่งดูนั่งดูในสายตัวเองว่าใครต่อยยังไงไงแล้วคราวนี้มาเจอฝรั่งเศสเป็นมวยที่ต่อยยากแล้วอันดับโลกเขาก็ติดอยู่อันดับหนึ่งหนึ่งกับสองอย่างนี้ครับแล้วเรายังไม่มีติดอันดับอะไรกับเขาเลยใช่โนเนมครับแล้วจังหวะมันดีอย่างหนึ่งก็คือ
โห โนเนมอ่ะ
เขาไม่เคยเห็นผมต่อยมวยเขาไม่เคยเห็นว่าผมต่อยสไตล์ไหนแล้วเขาก็ประมาทผมต่อยแล้วผมต่อยตามแผนด้วยตามแผนที่โค้ชฟอนตาเนียนวางไว้แล้วตอนนั้นผมก็เข้าชิงนะแต่ความคิดผมว่าเออเฮ้ยเรามาถึงตรงจุดนี้ได้เหมือนคำพูดที่พี่บาสพูดไว้เลยบอกว่าเองต้องได้เหรียญทองเองเชื่อพี่นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะแต่การทำจิตใจให้พร้อมในการขึ้นชกในเกมสำคัญเนี่ยพี่ทำยังไง
ก็มันจะมีห้องแต่งตัวตอนนั้นก็จะมีโค้ชมาเข้ามาอีกสองคนคือพี่สุภาพบุญรอดกับ ฮวนฟอนตาเนียน
ค่ะ
ผมก็บอกว่าผมขออยู่คนเดียว
อ่า
ขอใช้สมาธิก่อน แล้วก็มีรูปพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าเอามาตั้งใช้มาตั้งแต่รุ่นพี่สมรัก แล้วผมก็มาตั้งสมาธิก่อนขึ้นชกผมบอกว่าขอให้ผมได้เหรียญทองถ้าผมได้เหรียญทองแล้วผมจะเอาเหรียญทองทูลเกล้าถวายอะไรอย่างเงี้ย
นัดชิงที่ต่อยกับคิวบาเป็นยังไงบ้างคะวันนั้น
จังหวะผมต่อยคือแต้มนำก่อนคราวนี้เข้าทางผมไงครับผมไม่เดินเลยคราวนี้ทำให้เขาเดินบีบเข้ามาหาเราอย่างเดียวเดินเขาเดินอย่างเดียวเลย
ยิ่งเขาเดินหายิ่งโดนเรา
ยิงโดนเราตลอดครับ วันนั้นก็ชนะไป สิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด รอบชิง
วินาทีที่เหรียญมาคล้องคอเราเป็นเหรียญทองประวัติศาสตร์แล้วธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสาพร้อมเพลงของเรารู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจตอนนั้นพูดอะไรไม่ออกร้องไห้เลยนักข่าวยื่นโทรศัพท์ให้ผมโทรหาพ่อแม่
ค่ะ
พูดคำแรกคือพ่อผมทำได้แล้ว
มันคือจุดสูงสุดของนักมวยทุกคนไหมพี่
เป็นจุดสูงสุดของไม่ต้องนักมวยของนักกีฬาทุกคนนะครับเพราะนักกีฬาทุกคนความใฝ่ฝันคืออยากเข้าร่วมแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมันเป็นมหกรรมกีฬาระดับโลก
อืม อ่า อ่า
และยิ่งถ้าได้เหรียญมันคือมันสุดยอดของนักกีฬา
อ่ะพอรับเหรียญกลับมาพี่คิดไหมว่าชีวิตพอกลับถึงเมืองไทยเราจะทำอะไร
คิดไม่ได้เลยตอนนั้นรับตั้งตัวรับอะไรไม่ทันเลยพูดชีวิตเปลี่ยนอย่างเปลี่ยนไวมาก
ปีนั้นพี่บาสสมรักก็ไปที่เอเธนส์เหมือนกัน
ไปครับ พี่บาสแพ้พี่บาสกลับก่อนครับก่อนกลับแกก็พูดกับผมเดี๋ยวพี่ไปรอรับเองอยู่สนามบินนะ
แล้ววันที่กลับไปรับพี่ที่สนามบินในวันที่พี่คล้องเหรียญทองโอลิมปิกอยู่
ก็ ก็
นึกถึงวันนั้นไหม
นึกถึงนึกถึงวันที่พี่บาสได้แต่มาเห็นพี่บาสมารับผมก็ดีใจพี่บาสแกบอกเป็นไง พี่พูดจะเป็นจริงไหมอ่า
<laughs> ไม่ได้โม้นะ
อ่า ใช่
ได้เหรียญกลับมาก็พร้อมกับทางพี่ออนอุดมพรพลศักดิ์มีไก่ปวีณาทองสุข
ครับขอบคุณ ครับ ใช่ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือ พี่ได้เข้าเฝ้าอย่างที่พี่ตั้งใจไว้
ใช่ครับได้เข้าเฝ้าครับได้เข้าเฝ้ารู้สึกภูมิใจในชีวิตเด็กบ้านนอกคนหนึ่งเลยได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพ่อหลวงรเก้าแล้วภูมิใจที่สุดในชีวิตคือรุ่นผมเป็นรุ่นเดียวด้วยที่ได้พาพ่อแม่เข้าเฝ้าครับพ่อแม่ก็บอกถ้าไม่มีผมก็ไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าผมว่าได้เหรียญโอลิมปิกผมภูมิใจแล้วนะแต่ภูมิใจมากที่สุดในชีวิตผมได้เข้าเฝ้านี่แหละ
อ่ะปี สองพันสี่ พี่ได้เหรียญทองที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซคราวนี้ปี สองพันแปด ไปอีกรอบหนึ่งความรู้สึกมันต่างกันไหมคะ
ต่างครับต่างเยอะเลยความรู้สึกปี สองพันสี่ ผมกลับมาได้เหรียญทองมันก็จะมีข่าวผมเกเรอะไรมั่งซ้อมมั่งไม่ซ้อมมั่งเขาดิ
อืมอืม
บางทีมีขั้นถึงบอกว่านายกสมาคมเสวีรักมนัสเปล่าโอโอมนัสเกินไปไหมนักข่าวครับเขียนข่าวก่อนผมไปเลยถ้ามันได้เหรียญใดเหรียญหนึ่งนะกลับมาจะให้มันเอาเท้าเหยียบหน้าเลย ผมโดนโจมตีเละเทะครับบางทีผมก็คิดนะบางทีผมก็น้อยใจทำไมต้องมาว่ากันเราเป็นนักกีฬาเนาะแทนที่จะให้กำลังใจกันการใช้ชีวิตเออบางทีผมอาจมีผิดพลาดแต่เรามาด้านนี้ผมคือเป็นตัวแทนของประเทศแล้วแทนที่จะให้กำลังใจกัน
อืม
ให้ไปทำชื่อเสียงให้ประเทศชาติอะไรอย่างนี้ครับคือมีธงชาติติดหน้าอกเราอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นผมเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศแต่ทำไมต้องมาเขียนข่าวโจมตีว่าผมกันตลอด
อืม อืม อ่าแล้วพอไปที่ปักกิ่งกลับมาเหรียญเงินอีก
เหรียญเงินครับ
เป็นคนเดียวเลยนะที่ได้สองสมัย
คนเดียวครับ
พี่ต่อยมวยมาตั้งแต่เก้าขวบ
ครับ
มวยพาพี่มาจนถึงนะวันนี้พี่คิดไหมคะว่าว่าเราจะหยุดในเรื่องของเส้นทางมวยเมื่อไหร่
ผมไม่คิดนะผมว่ามวยมันทำให้ผมมีทุกอย่างอาชีพมวยนี้มันสร้างทุกอย่างให้กับผมสร้างเงินทองชื่อเสียงสร้างอะไรถามว่านู่นแหละจนว่าผมจะ ตายอ่ะให้ผมหยุดเรื่องมวยครับเพราะมวยมันมันมันคือชีวิตหนึ่งของผมไปแล้ว
คราวนี้มันเป็นอีกหนึ่งครั้งนะพี่ปีนี้ นักกีฬาไทยก็ต้องไปสู้ศึกในโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ครับ
พี่เติ้ลในฐานะผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะไปโอลิมปิกคว้าเหรียญมาสองสองครั้งแล้วเป็นคนเดียวด้วยพี่เติ้ลมีอะไรอยากฝากถึงน้องๆนักกีฬาที่ต้องไปสู้ศึกคราวนี้บ้างคะ
ก็อยากบอกน้องๆครับนักกีฬาก็อยากให้น้องๆตั้งใจ แล้วก็ทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเราไม่ต้องไปสนใจคำวิพากษ์วิจารณ์อะไรเราทำหน้าที่ของเราเราคิดอย่างเดียวคือเรามีธงชาติติดหน้าอกเราเป็นตัวแทนของคนไทยทั้งประเทศเราไปแข่งขันเราทำให้ดีที่สุดแพ้ชนะทุกคนก็คนไทยทุกคนเป็นกำลังใจให้ส่วนถ้าประสบความสำเร็จกลับมาแล้วก็ขออยากให้น้องใช้ชีวิตให้วางแผนชีวิตให้ดีที่สุด
เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเรามาพูดคุยกับพี่เติ้ลมนัส บุญจำนงในคราวนี้และก็เชื่อว่าน่าจะเป็นแรงใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีนะคะนี่คืออีกหนึ่งฮีโร่โอลิมปิกของเราหนึ่งเดียวที่ได้เหรียญสองสมัยในการแข่งขันโอลิมปิกเกมปี สองพันสี่ ที่ประเทศกรีซและปี สองพันแปด ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีนพี่เติ้ลมนัส บุญจำนงนะคะขอบคุณพี่เติ้ลด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวทุกวันพุธและวันศุกร์เวลา สิบเก้านาฬิกาทาง AIS Play และร่วมส่งแรงใจให้นักกีฬาชาวไทยกับอีกสองมหกรรมการแข่งขันกีฬาระดับโลกที่ AIS Play ชมสดๆแถมชมฟรีอีกด้วยค่ะทั้งโอลิมปิกเกมโตเกียว สองพันยี่สิบ เริ่ม ยี่สิบสาม กรกฎาคมและโตเกียว สองพันยี่สิบ พาราลิมปิกเกมเริ่ม ยี่สิบสี่ สิงหาคมย้ำนะคะดูฟรีทุกเครือข่ายผ่าน สี่ ช่องทางไม่ว่าจะเป็น AIS Play Application เว็บไซต์ เอ ไอ เอส play ดอท เอ ไอ เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กล่อง AIS Play Box และ Apple ที วี ค่ะนอกจากนี้ยังมีหนังซีรีส์กีฬาการ์ตูนให้ดูแบบฟรีๆอีกด้วยค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะของหนึ่งแรงใจส่งไปโตเกียวยุ้ยและพี่เติ้ลมนัสบุญจำนงลาไปก่อนคราวหน้ายุ้ยจะพาคุณผู้ชมไปพบกับฮีโร่โอลิมปิกคนไหนอย่าลืมติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับ ครับ จนมาถึงทุกวันนี้ ชีวิตก็เปลี่ยนไปมาก
อะไรทำให้พี่ผ่านจุดนั้นมาได้
มาเจอแฟนคนนี้แหละ
อืม
เขาว่าแนะนำเขาบอกเราเอาเอาเยอะๆแล้วนะลองคิดดูมันสอนอะไรเรายากครับจนทุกวันนี้เราคิดเราเปลี่ยนได้คือมันยังไม่สาย
ค่ะ
ร่างกายเรายังแข็งแรงเรายังไม่สายคิดทำใหม่สร้างอนาคตใหม่ยังทัน